สวัสดีครับ วันนี้ก็จะแนะนำการใช้งาน ATS ตัวนี้นะครับทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมี timer switch อะไรก็ได้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือการต่อใช้งานนะครับ สมมติว่าเราต้องการไฟบ้านกับอินเวอร์เตอร์ไฟอินเวอร์เตอร์จากโซลาร์เซลล์เราเอาไปใช้งานร่วมกันนะครับ โดยที่ให้ตัวหนึ่งตัดตัวหนึ่งทำงานนะครับ การต่อใช้งานก็นะครับ มันสวิตช์2ตัวนี่นะครับ ตัวที่ 1 จับคู่กับ ช่องที่1นะครับ เอามาต่อปลั๊กเสียบเป็นไฟบ้าน ก็คือไฟบ้านนะครับ จะใช้ในการจ่ายโหลดนะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าตัวนี้ ไฟเข้าบ้าน ตัวที่ 1 คู่กับ ช่องที่ 1 นี้นะครับ แล้วสมมุติว่าเรามีไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ คู่ที่ 2 คู่จับคู่กับคู่ที่ 2 ก็จะได้เป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ เอาไปต่อใช้งาน อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ คู่ที่3นะครับ คู่ที่3นะครับ อันที่3นี่นะครับ เป็นไฟที่จะเอาไปจ่ายโหลดนะครับ ตอนนี้ผมลองเอามิเตอร์จับนะครับ เพื่อจะเห็นภาพเนาะ นะครับ ก็คือไฟจะเข้านะครับ ไฟจะเข้า มิเตอร์นะครับ ก็คือเอาไปจ่ายโหลดในคู่ที่3นะครับ คู่ที่3แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ ไฟลบ ไฟบวก แล้วมันจะมีคอมก็คือ ช่องที่3นะครับ ไม่ต้องต่ออะไรก็ได้นะครับ จับ เส้นที่1เส้นที่2นะครับ เป็นไฟบวก เอามาคู่กับเส้นที่3กับไฟเลี้ยงนะครับ เส้นที่3ไฟเลี้ยง นะครับ เป็นไฟบวก ทีนี้ การทำงานก็คือปกติแล้วถ้ามันไม่มีไฟเลี้ยงเนาะ ไฟเส้นที่1นะครับ ที่เราไฟจากไฟบ้านเนี่ยต่อเข้าโหลดนะครับ มันก็จะ จ่ายโหลดไปปกตินะครับ เมื่อมีไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าเลี้ยง 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ รีเลย์สวิตช์จะทำงานสลับ เป็นไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วตัดไฟบ้านออกนะครับ เป็นเส้นที่2เลยครับ จ่ายโหลดนะ จ่ายโหลด ให้กับอุปกรณ์นะครับ อธิบายตรงนี้อีกนิดนะครับ ก็คือถ้ามันไม่มีไฟเลี้ยงเนาะ นะครับ มันไม่มีไฟเข้าเครื่องนะครับ มันก็จะต่อไฟบ้าน ออกมาจ่ายโหลด ช่องที่3อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีไฟเลี้ยงนะครับปุ๊บมันก็จะตัดไฟบ้าน แล้วเอาไฟอินเวอร์เตอร์ช่องที่2ออกไปจ่ายโหลดนะครับในช่องที่3นะครับ แล้วจะเอาไฟเลี้ยง 12 โวลต์ที่ไหนมา ก็คือเอาไฟ 12 โวลต์นะครับ มาจ่ายนะครับ มาจ่ายก่อนที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์นี่ครับ ก็ถ้ามีไฟเข้าสมมติว่าเรา ตั้งไว้สลับกับไฟ โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนกลางคืนไฟมันไม่มี ไฟ 12 โวลต์มันไม่มีอยู่แล้ว หรือแบตมันหมดไฟมันก็ตัดนะครับ ตัดมันก็จะสลับไปไฟบ้าน ตอนเช้าไฟชาร์จเข้าแบตนะครับ ไฟชาร์จเข้าแบต มันก็จะมีไฟเลี้ยงเข้านะครับ อัตโนมัตินะครับ ตอนเช้าไฟจะเลี้ยงเข้าอัตโนมัติ ก็จะตัดไฟบ้านไปที่ไฟอินเวอร์เตอร์ครับ แบบนี้นะครับ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับ ตอนนี้ผมลองเสียบปลั๊กในช่องที่ 2 ก่อน สมมติว่า เพื่อเห็นภาพนะครับ ช่องที่ 2 ก่อนนะครับ เฉพาะช่องที่ 2 ไฟจ่ายไฟจากอินเวอร์เตอร์ก่อน ตอนนี้ สมมติกลางคืนมันไม่มีไฟนะครับ พอกลางวันปุ๊บ นะครับ มิเตอร์ไฟยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้ปรับที่ AC พอกลางวันไฟมานะครับ จ่ายให้กับ ตัวสวิตช์ด้วย จ่ายให้กับ อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับปุ๊บ นะครับ ไฟก็จะเข้าเห็นไหมครับ ไฟเข้าโหลด ไฟเข้าเครื่องนะครับ พอไม่มีไฟปุ๊บ มันก็จะตัดไปสวิตช์ที่ 1 แล้วก็เพื่อจะให้เห็นภาพเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กอีกตัวเลยนะครับ ครับ พอเสียบปลั๊กอีกตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือสมมติว่ามีไฟเลี้ยงนะครับ จากไฟบ้านเป็นไฟหลักไฟเข้าแล้วนะครับ 220 โวลต์ นะครับ ก็ตอนนี้กลางคืนนะครับ ตัวสวิตช์นี่ไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยง มันก็ช่องที่ 2 มันก็ตัดนะครับ ไปช่องที่ 1 ไฟบ้านเข้านะครับ พอกลางวันนะครับ กลางวันไฟจากอินเวอร์เตอร์เข้านะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสลับนะครับ ตัวนี้สลับไปที่ไฟอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ นะ เห็นไหมการตัดนี่ ต่อเนื่องเลยนะครับ แทบจะไม่เด้งเลย คือไฟจะไม่ตกเลยครับ ตัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ครับ ไอเสียงปี๊บนะเสียงมิเตอร์ผมนะ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ พอไฟเข้านะครับ มันก็จะมี สถานะบอกแดงๆนี่นะครับ ครับ ก็หวังว่าจะพอจะเข้าใจการทำงานนะครับ ก็คือ ถ้าจะเอาไปใส่ timer switch ก็ได้นะครับ ก็คือถ้า ไฟมันไม่เสถียรก่อนที่จะเอาจ่ายไฟเลี้ยงเนี่ย สมมติว่าเราตั้งเวลาอินเวอร์เตอร์ไว้กลางวัน นะครับ ก็ใส่ relay switch เวลา 8 โมงให้มันทำงานนะครับ มันก็จะปุ๊บ ปุ๊บไฟก็จะเข้า ช่องที่2อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับหรือไม่ต้องใส่ timer switch ก็ได้ครับ ขอให้มันมีไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ12โวลต์12โวลต์ถามว่าเอาไฟมาจากไหนก็คือไฟก่อนที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับไฟจากแผงมาตรงๆก็เลยครับก็ได้ครับ นะครับพอไฟเข้าปุ๊บ มันก็จะสลับสวิตช์ตัวที่2นะครับทำงานไฟบ้านตัวที่1ก็จะตัด ไม่งงนะครับแล้วก็การต่อก็คือเอาตัวนี้เลยครับมันจะมี ช็อกเก็ตสีเขียวกับสีแดงๆนะครับสีแดงนี้จะเป็นบวกลบนะครับบวกลบ สีแดงจะเป็นบวก ลบนะครับ ตรงนี้จะเป็นบวกบวกแล้วก็คอมก็คือลบนะครับ ก็ ถ้าต่อตัวเดียวเนี่ยมันก็จะทำงานรีเลย์ตัวเดียวนะว่ารีเลย์เรามี2ตัวใช่ไหมครับ เราก็เอา2ตัวนี้มาจับคู่กันนะครับเป็นไฟขั้วบวก แล้วเอามาคู่กับไฟขั้วบวกนะครับ ขั้วลบก็จับมาคู่กับไฟขั้วลบ ก็ง่ายๆนะครับก็ถ้าไม่มีเราก็เอาไปต่อไฟบวก นะมัดรวมกันเนี่ยหมวกบวก แล้วก็ลบนะครับ ถ้าไม่มีไฟรวมกันไม่มีไฟเข้า สวิตช์มันก็ไม่ทำงานมันก็กลับมาที่ไฟบ้านนะครับเหมือนเดิม พอมีไฟเลี้ยงปุ๊บ นะ ตอนกลางวันไฟเข้า12โวลต์ปุ๊บนะครับ มันก็จะตัดไปสลับไปสวิตช์ที่2สวิตช์ที่2เพื่อจ่ายโหลด พอจะเข้าใจนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ